วันนี้เป็นวันที่ 26 มีนาคมพุทธศักราช 2559 ถือว่าวัดถ้ำสะพุงอำเภอนิคมคำสร้อยจังหวัดมุกดาหารของเรา วันนี้ถือว่าเป็นวันมงคลมหามงคลยิ่ง คณะสงฆ์ในท้องถิ่นแล้วก็ต่างถิ่นตลอดถึงพี่น้องประชาชนในท้องถิ่นและต่างถิ่นได้มาร่วมกัน เพื่อ จะปักลงหลักปักเขตหลักวิสุงคามสีมา ในวันนี้ขณะนี้พวกเราได้ถวายภัตตาหารพระสงฆ์ก็ได้จัดภัตตาหารเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ใช้เวลานานพอสมควรในการ จัดอาหาร ก็รู้สึกว่าอาหารล้นหลามขอให้ดูแลกันนะพี่น้องลูกหลานทุกคนให้ทั่วถึง อาหารเป็นสิ่งที่จำเป็นและสำคัญ สัพเพสัตตาอาหาริธิกาสัตว์ทั้งหลายสรรพสัตว์ทั้งหลายอยู่ในโลกไม่ว่าสัตว์ประเภทไหนเป็นอยู่ด้วยอาหารมนุษย์ของเราก็เหมือนกันนั่นแหละเป็นอยู่ด้วยอาหารเพราะนั้นให้ดูให้ทั่วถึงดูแลให้ทั่วถึง แต่ทำไม บางครั้งศรัทธาญาติโยมคงจะมองครูบาอาจารย์อาหารต่างล้นหลามก็จัดทั้งหมด แต่หลวงพ่อเคยไป กรุงเทพแล้วไปสถานที่หลายแห่ง เวลาศรัทธาญาติโยมถวายอาหารมาอย่างนี้แหละ อาหารมันล้นหลามพระก็รำคาญในอาหาร บอกว่า อาหารเอามาพอประมาณแล้วล่ะพอแล้ว จำนวนนั้นเอาไปให้คณะศรัทธาญาติโยมเอาไปกินซะเอาไปออกไปพอขนาดนี้พอ แต่คณะศรัทธาญาติโยมเห็นอาหารตัวเองยังไม่ได้ผ่านครูบาอาจารย์ก็ไม่สบายใจน้างิ้วคิ้วขมวด เราจะเข้าไปหยิบเอากลับคืนหรือเปล่าฮะ ก็ยังไง พอจากนั้นก็สรุปแล้วก็คือไม่สบายใจเพราะเหตุไรเพราะว่าการที่จะทำอาหารมาถวายครูบาอาจารย์พระสงฆ์เนี่ย พวกเราคิดกันทั้งวันทั้งคืนทั้งครอบทั้งครัวสามีภรรยาลูกหลานมาช่วยกันเพื่ออยากจะได้บุญ ในเมื่อเอามาถวายภัตตาหารพระสงฆ์แล้ว พระสงฆ์ไม่ให้ความสำคัญ พอมาแล้วก็อาหารมาหน่อยนึง ใครๆก็จะมาแจ้งเข้ามาก่อนจำนวนที่เหลือนะก็เอาออกไป ก็ทำให้ผู้ที่ คิด อยากจะทำบุญไม่สบายใจเพราะนั้นหลวงพ่อเองมาคิดถึงจุดนี้ คิดถึงน้ำใจของพี่น้องประชาชนเพราะนั้นหลวงพ่อจึงได้รับอาหารของพี่น้องประชาชนถ้าจะว่าล้นหลามไหม หลวงพ่อก็รู้จักประมาณท้องตนเองเหมือนกันนะฉันอาหารเพียงไม่มากนิดหน่อยก็พอแล้วจานเดียวเท่านั้นละพอแล้วแต่ทำไมเอาไว้ มาก เมื่อทานอาหารแล้วก็เอาอาหารไป จุดไหนที่ขาดเหลือขาดตกบกพร่องเอาไปช่วยดีดูนะเสริมนะ เสริมบางคนก็บางกลุ่มก็ขี้อาย ไม่สามารถที่จะเข้าไปแย่งอาหารในที่ชุมชนได้เพราะนั้นอาหารที่ของเราเหลือเอาไปให้ผู้เฒ่าผู้แก่ ผู้ที่มีอาหารน้อยไปเสริมนะ เนี่ยนะหลวงพ่อเขาให้อาหารกับพี่น้องประชาชนอย่างนั้นแหละ แต่หลวงพ่อเนี่ยเก็บไว้อยู่ เพื่อดูความขาดตกบกพร่องของพี่น้องประชาชน นี่แหละสรุปแล้วหลวงพ่อให้ความสำคัญเรื่องอาหารเรียกว่าสัพเพสัตตาอาหาริธิกาสรรพสัตว์ทั้งหลายเป็นอยู่ด้วยอาหารเพราะนั้นหลวงพ่อไปณสถานที่ใด ไม่ได้พูดไม่ได้โอ้อวดไม่ได้คุยไปสถานที่ใดโดยมากอาหารเนี่ยล้นหลามนะคณะสัตยาญาติโยมลูกหลานหลวงพ่อจะมาคิดย้อนหลังเหมือนกันนะ สมัยเมื่อหลวงพ่อเข้าไปอยู่กับองค์หลวงตาบ้านตาดสมัยนั้นอาหารก็ไม่มากใช่ไหมคนมาจังหันก็ประมาณ5 คน 10 คนถ้าถึง20 คนแปลว่ามากแล้ว แต่วันเสาร์วันพระวันอาทิตย์เพราะสมัยนั้นครูบาอาจารย์ ก็ยังพร้อมหน้าพร้อมตามีหลวงปู่ฟั่นหลวงปู่เทศหลวงปู่ขาว หลวงปู่ต่างๆอยู่ในเขตเมืองอุดร มีหลายวัดศรัทธาญาติโยมเขาก็กระจายไปทำบุญตามวัดต่างๆเพราะนั้นอย่างวัดป่าบ้านตาดหลวงตาก็มหาบัวก็ยังเป็นพระน้อยอยู่ในน้อยในหมู่ฝูงว่างั้นเถอะสมัยนั้นนะ ประมาณ60อายุ60กว่าเองแต่หลวงพ่อเนี่ยขณะนี้ก็71แล้วนะคณะสัตยาญาติโยมลูกหลานแต่สมัยนั้นหลวงตาอายุ60กว่าเพราะนั้นอติเรกลาภหรือว่าศรัทธาญาติโยมที่เข้ามาเกี่ยวข้องน้อยหลวงพ่อเข้าไปอยู่ใหม่ๆนะคนกรุงเทพนะเข้าไปโดยมากจะไปหลวงปู่ขาวหลวงปู่ฟั่นมากกว่า เพราะหลวงปู่ขาวหลวงปู่ฟั่นท่านใจดี เข้าไป ไงศรัทธาญาติโยมมายังไงมาจากไหน เอาเหรียญแจก ก็มีเหรียญแจกนะหลวงปู่ฝั้นแจกหลวงปู่ขาวก็มีเหรียญแจกนะแต่หลวงตามหาบัวเข้ามาทำไม มายุ่งทำไม มาเก้งๆกังๆพวกนี้ มันต่างกันใช่ไหมล่ะ พวกนั้นก็ศรัทธาญาติโยมก็ถอยอะไรทีนี้โอ้โห หลวงตามหาบัวดุจริงๆไม่เคยพบเคยเจอเคยเห็นพระดุขนาดนี้นะ เข้ามาปุบปับมาขนาดอธิบดี กรมการศาสนาก็ว่าใหญ่ที่สุดว่างั้นเถอะเข้ามาพอเข้ามาเกือบกลับขึ้นมากับลูกน้องก็แตกวงกัน สมัยกล้องถ่ายรูปมันก็หายากอีกต่างหากใช่ไหม พออธิบดีมานั่งแล้วเขาก็จะถ่ายรูปต่อพระผู้ใหญ่ไปที่ไหนก็จะต้องถ่ายรูปใช่ไหมปุบปับมาก็ตั้งมุมกล้องปับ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 ก็ถ่ายรูป หลวงตามหาบัว มันถ่ายทำไม ได้รับอนุญาตหรือยัง ก่อนที่จะถ่ายรูปต้องได้ขอได้รับอนุญาตจากเจ้าของ รูปซะก่อนที่จึงถ่ายได้ ท่านอธิบดีสอนลูกน้องอย่างไง ทำไมจึงให้ลูกน้องลุ่มลาบถึงขนาดนี้ โอ้โหหลวงตาเนี่ยไม่ไว้หน้าใครเลยเพราะนั้นสมัยนั้นนะ คนที่เข้าไปหาหลวงตานี่มีน้อยมากนะลูกหลานนะคณะทาญาติโยมนะ แต่หลวงตานี่ดุอะไรดุมีเหตุผลนะแต่หลวงพ่อฟังดูแล้วท่านมีเหตุมีผลหลวงตาที่ท่านจะดุใครนะเพราะนั้นลูกศิษย์ลูกหาของท่าน พอช่วงหลังๆปลายมือเนี่ยไม่มีองค์ไหนที่จะมีลูกศิษย์ลูกหามากไปยิ่งไปกว่าองค์หลวงตาและธรรมเทศนาของหลวงตาก็ยิ่งใหญ่ มากที่สุดในบรรดาศิษยานุศิษย์ทั้งหลายเพราะท่านได้เป็นมหาด้วยแล้วก็ท่านได้ปฏิบัติ ได้สำเร็จมรรคผลด้วยเพราะนั้นทั้งสองอย่าง ท่านมารวมผนวกกัน ท่านจึงเป็นพระมหาเถระที่น่าเคารพกราบไหว้ และก็ช่วยเหลือชุมชนสังคมอีกต่างหากเรียกว่าการที่จะขี้ตนีทีเหนียวหรือการเห็นแก่ตัวขององค์หลวงตาเนี่ยไม่มีนะเพราะนั้นหลวงพ่อเขาไปอยู่กับองค์หลวงปู่หลวงตาของท่านนะ อติเรกลาภของท่านก็มีน้อยอย่างที่ว่าเวลาตอนเช้าอย่างนี้แหละ เวลาได้อาหารมาเนี่ย อาหารไหนที่ท่านชอบฉันนะ พอหลวงพ่อเนี่ยจัดอาหารต่อหน้าท่านหลวงพ่อก็เก็บอาหารเอาไว้ พอท่านเผลอปั๊บเราก็จิบปั๊บใส่บาตรเฮ้ยมาไป เอาไปแจกหมู่ไปเพื่อนมายุ่งทำไมเนาะ แต่แล้วก็ใส่ไปแล้วท่านก็เฉยละ นี่แหละหลวงพ่อว่าโอ้ อานิสงส์อาหารที่ถวายครูบาอาจารย์ ที่ถวายองค์หลวงตาที่เราได้ทำในคราวนั้นทุกวันนี้อาหารของหลวงพ่อไปณสถานที่ใดนี่ไม่ใช่คุยในคณะสัตยาญาติโยมลูกหลานรู้สึกว่าอาหารล้นหลามเพราะเหตุไรเนี่ยนะเพราะหลวงพ่อนี่ อยู่กับครูบาอาจารย์ก็เน้นเรื่องอาหารอยู่กับคณะสัตยาญาติโยมก็เหมือนกัน ไปยังไงมายังไงกินข้าวแล้วยัง อิ่มแล้วยังเนี่ยอันนี้นิสัยของหลวงพ่อถึงจะเป็นพระป่าพระดงอยู่กับ ครูบาอาจารย์มาจากน้อยหนุ่มก็เถอะ จะเป็นเณรของหลวงปู่ล่าหลวงปู่ล่าพอขึ้นมาเนี่ยกินข้าวหรือยัง ไปที่ไหนมาอย่างไงพักที่ไหนดูนะ ท่านจะให้ความใส่ใจสนใจปฏิสันถานคารวะตาคำนี้แหละเป็นสิ่งที่จำเป็นสำคัญ แต่ทุกวันนี้รู้สึกว่าล่อยหลอไปเรื่อยๆหลวงพ่อก็เป็นห่วงเหมือนกันนะเพราะนั้นหลวงพ่อจึงย้ำพระเณรของหลวงพ่อไว้อยู่เสมอปฏิสันถานคารวะตาเคารพในปฏิสันถานการต้อนรับเพราะพี่น้องศรัทธาญาติโยมเข้ามาเกี่ยวข้องก็คือญาติโกโหติกาเป็นญาติของเรานั่นแหละ ต่อไปภายภาคหน้าพวกเราจะพึ่งพาอาศัยใครถ้าไม่มีไม่วาง รากวางฐานวางทายาทไว้ต่อไปภายภาคหน้าเนี่ยนั่นแหละหลวงพ่อจึงให้ความสำคัญดูแลพี่น้องประชาชนส่วนหนึ่งเข้ามาแหละอยู่ยังไงกินยังไงไปยังไงอาหารการบริโภคพอไหมลูกหลานคณะสัตยาญาติโยม เพราะนั้นขอ ฝากไว้กับคณะสัตยาญาติโยมพระเณรลูกหลานน้องนุ่งทุกคนนะไปณสถานที่ใดต้องมีน้ำใจมีเมตตาต่อกันอย่างเมื่อวานเนี่ยหลวงพ่อก็มาประชุมอยู่ที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์จังหวัดขอนแก่นบ่ายประชุมตั้งแต่บ่าย 2 โมงและคณะสัตยาญาติโยมลูกหลานนะจนถึงบ่าย 5 โมงเมื่อวานจึงได้มาที่นี่เพราะนั้นหลายรถหลายอย่างหลายแนว หลวงพ่อก็หลวงพ่อนะอายุ71 ปีนะคณะสัตยาญาติโยม คณะกรรมการมูลนิธิหลวงพ่อขอลาแล้วปีนี้มาเป็นได้8 ปีแล้วเป็นคือ4 ปีเนี่ยสมัยหนึ่ง4 ปีเหมือนกับผู้แทนราษฎรลักษณะนั้นนะครบดิว4 ปีแล้วก็เลือกประธานใหม่เลือกคณะกรรมการใหม่แต่หลวงพ่อเป็นมา ยังไงขอหลวงพ่อปีแรกดิวใหม่เนี่ยกำลังตั้งไข่ ขอให้หลวงพ่อเป็นรอบที่สองอีกเทินเอา พอเป็นมาเอาเป็นรอบที่สองพอแล้วนะทีนี้นะอายุหลวงพ่อก็มากแล้วหลวงพ่อขอลามือละ มอบให้คณะกรรมการจะตั้งใครเป็นประธานต่อไปกรรมการคนไหนก็สุดแท้แต่พวกท่านทั้งหลายจะเลือกกันนะเพื่อความสะดวกสบาย หลวงพ่อก็จะลาแล้วเมื่อวานเนี่ยแต่คณะกรรมการบอกว่าโอ้หลวงพ่อลาแล้วก็ ยังไงยังไงอยู่คือยังไงก็ขอให้หลวงพ่ออยู่ต่อไปอีกเถอะ ถึงยังไงก็ไม่ให้หนักอกหนักใจการงานทั้งหลายพวกผงผู้ข้าทั้งหลายจะช่วยกันจัดทำเพื่อดูแลพระสงฆ์อาพาธหลวงพ่อก็เห็นแก่พระสงฆ์ครูบาอาจารย์ เมื่อพระสงฆ์เจ็บไข้ได้ป่วยอย่างน้อยก็ เราก็ยังมีหูมีตาก็ยังมองอยู่ก็เกิดประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชน หลวงพ่อเอาถ้าหากว่าพวกท่านทั้งหลาย คณะกรรมการทั้ง15ท่านนี่นะ ตั้งอกตั้งใจทำงานไม่ให้หลวงพ่อหนักใจ ไม่สร้างปัญหา ไม่ให้หลวงพ่อหนักใจหลวงพ่อก็จะอยู่แต่ถ้าว่าต่อไปภายภาคหน้านะ ถ้าต่อไปแล้วเหมือนกับท่านสมเด็จ องค์เดี๋ยวนี้เนี่ย มีอะไรเนี่ยพวกลูกน้องไปทำอะไรขึ้นมาเนี่ยสื่อถือสอบหน้าสอบหลังเนี่ยไม่ได้นะ สอบอายุเมื่อหลวงพ่ออายุยังแก่อายุแก่ไปแล้วนะเพราะนั้นขอให้พี่น้องประชาชน ทั้ง15ท่านเนี่ยตั้งอกตั้งใจทำงานเพื่อพระพุทธศาสนาเพื่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์ หลวงพ่อก็จะเป็นหลักให้แต่ถ้าว่ามีปัญหานะหลวงพ่อจะไม่สบายใจเมื่ออายุแก่ขึ้นมาแล้วมาถูกสอบ เรื่องเงินเรื่องทองบ้างเพราะหลวงพ่อไม่ได้มุ่งหวังเงินทองเงินคำทรัพย์สมบัติบวชมาในชาตินี้บวชมาเพื่อหวังมรรค หวังมรรคหวังผลหวังพระนิพพานให้ถึงพระนิพพานโดยด่วนเท่านั้น เพราะนั้นสิ่งภายนอกเหล่านี้เราก็ทำไป เพื่อ ชุมชนเพื่อสังคมประโยชน์ตนและประโยชน์ท่านให้ถึงพร้อมโดยความไม่ประมาท อย่างที่พระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ท่านได้บอกได้กล่าวเอาไว้ ดังนั้นหลวงพ่อก็เอาถ้าเป็นอย่างนั้นหลวงพ่อก็รับนะเพราะว่ามีประโยชน์ ส่วนหนึ่งหลวงพ่อก็เคยมาหลายหลายครั้งแต่เมื่อใหม่ๆมาเนี่ยก็มีพระ ครูบาอาจารย์ท่านบวชมาทั้ง42พรรษา ถ้ามาป่วยก็เนี่ยเป็นเส้นเลือดไปเลี้ยงหัวใจไม่พอหัวใจขาดเลือด จะต้องใส่บอลลูน ทีนี้เข้ามาท่านก็ไม่มีศรัทธาญาติโยมรู้จัก เขาก็โทรไปหาหลวงพ่อเอาท่านประธานมูลนิธิหอภิบาลสงฆ์หลวงปู่มั่นท่านว่ายังไง หลวงพ่อก็เอาเลยรักษา ถ้าครูบาอาจารย์พระเณรตายหมดแล้วมูลนิธิจะเก็บไว้ทำไม เอามาใช้ให้เกิดประโยชน์ หลวงพ่อก็บอกมาแต่พอทำเสร็จแล้วก็โหไม่ใช่น้อยนะคณะทาญาติโยมลูกหลาน บอทำบอลลูน3เส้นอยู่ที่หัวใจหมดไป220,000นะไม่ใช่น้อยเหมือนกัน แต่คราวก่อนก็มะเร็งอีกเหมือนกันแต่เมื่อวานก็มีการเสนอขึ้นมาอีกเหมือนกัน จะใช้เงิน1 ล้านเพื่อรักษามะเร็งครูบาอาจารย์1 ล้านกว่าท่านอาจารย์จะอนุมัติไหมหลวงพ่อก็บอกว่าหลวงพ่อไม่เสียดายเงินแต่ให้คณะแพทย์ทั้งหลายช่วยกันคิดถ้าจะรักษาแล้วหาย หรือว่าดีขึ้น พยุงไปได้ หลวงพ่อก็ไม่ว่าแต่ถ้าหากว่า รักษาแบบหลับหูหลับตาไม่คิดโยนเงินทิ้งเงินมันก็หายากนะเพราะพระเณรในอีสานของเราก็ตั้งหลายเพราะร้อยหลายพันหลายหมื่นองค์ถ้าหากว่าเจ็บไข้ได้ป่วยเราจะเอาเงินที่ไหนมาใช้เพราะนั้นขอให้ครูบาอาจารย์คณะกรรมการทั้งหลายช่วยกันคิด สำหรับหลวงพ่อเองคำว่าห่วงหวงไม่มี มีแต่ให้เกิดประโยชน์ต่อพระสงฆ์เท่านั้นแหละที่มาทำงานในจุดนี้นี่แหละพี่น้องประชาชนศรัทธาญาติโยมลูกหลาน ถ้าหากว่าหลวงพ่อไม่พูดไม่กล่าวไม่เล่าให้แนวผลการงานของหลวงพ่อให้คณะศรัทธาญาติโยมลูกหลานได้ฟังนะ ลูกหลานก็คงจะโอ้หลวงพ่อของเราเนี่ย ศรัทธาญาติโยมรู้จักมักคุ้น คงจะมีจตุปัจจัยมากและจะเก็บไว้ที่ไหนนะหลวงพ่อเนี่ยจ่ายนะลูกหลานนะคณะศรัทธาญาติโยมนะ ถวายไปเรื่อยพอที่จะถวายสงเคราะห์ที่ไหนไหนได้ก็ช่วยสงเคราะห์ไป เมื่อเราอยู่ได้ พุทธศาสนาอยู่ได้พี่น้องประชาชนอยู่ได้ประเทศชาติบ้านเมืองก็ต้องอยู่ได้นะ มันต้องพึ่งพาอาศัยกันแต่เราจะไปรวยคนเดียว เอารัดเอาเปรียบพี่น้องประชาชนศรัทธาญาติโยมก็ไม่น่าจะถูกนะ เราเป็นผู้ยากจนเกาะกินพี่น้องประชาชนศรัทธาญาติโยมไม่มีการสงเคราะห์อนุเคราะห์ไม่มีการเหลียวแลซึ่งกันและกันก็ไม่น่าจะถูกอีกเหมือนกันเพราะนั้นการอยู่ด้วยกันต้องพึ่งพาอาศัยกันเนอะพี่ได้สองน้องได้หนึ่งประเทศชาติบ้านเมืองจึงจะอยู่เย็นเป็นสุขร่มเย็นเป็นสุขไปได้ ถึงเราอยากพูดขนาดไหนก็ตามถ้าพูดไปแล้วมันกระทบกระเทือนก็ไม่น่าจะพูดนะถึงอยากจะกระทำขนาดนั้นก็ตามถ้าทำไปแล้วทำให้เดือดร้อนวุ่นวายในชุมชนสังคมเราก็ไม่น่าจะทำอีกเหมือนกันการคิดสิ่งไหนก็ตามถ้าคิดถูกถ้าคิดถูกถ้าคิดเป็นศีลเป็นธรรม เราก็ควรจะคิดถ้าคิดออกไปแล้วทำให้คนอื่นเดือดร้อนการกระทำคนให้คนอื่นเดือดร้อน การพูดออกไปทำให้คนอื่นเดือดร้อนเราก็ไม่ควรจะทำควรจะสำรวมระวังกายวาจาใจของพวกเราทุกท่านนะสรุปแล้วก็คือให้คิดดีทำดีพูดดีถ้าพวกเราคิดดีทำดีพูดดีแล้วมีแต่ความผาสุกการอยู่ด้วยกันมากน้อยทั้ง หลายๆองค์ก่อนนะ ด้วยความร่มเย็นเป็นสุขถ้าพวกเราคิดดีทำดีพูดดีแต่พวกเราเนี่ยให้สำรวจดูว่า รู้ไหมดี ถ้าพวกเราสำรวจตรวจตาดูว่าดี อดีตนั่นคืออะไร ถ้าพวกเราว่ารู้ว่าดีนั่นแหละ ปฏิบัติตนให้เป็นคนดีคิดดีทำดี แต่หากว่าดีกับชั่วก็ยังไม่รู้แล้วก็ไม่รู้จะพูดกันยังไงล่ะท่าน ดีหรือชั่วก็ยังไม่รู้แยกไม่ออกนะแสดงว่ามันโง่มากนะถ้าพวกเราถ้าอยู่ด้วยกันแบบโง่ๆแล้วมีแต่ความยุ่งเหยิงวุ่นวายนะครับศรัทธาญาติโยมลูกหลานพระเณรลูกหลานน้องนุ่งทั้งหลายนะ ตอนนี้ไปรับพรซะเนี่ย ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปัฏฐิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนารโสยถามณิโชติระโส ยถา สาพิ ติโย วิวัต ตุสาภาโร โค วินาศตุมาเต ภาวะ วันตารายโย สุขี ที ขายยุโก ภาวะอภิวัฒนาสิ เลสานิ จังว ทาปจายโน จา ตารโร ธรรม ทานติอายุวันโน สุขัง ภาลากตุเวปัสสนานังอากังธรรมังวิชาณตัง อาเกมโบเทปัสสนานังดาขีเนยเยอนุตเร อาเกธัมเมปัสสนานังวิราโกปัสสเมสุเข อาเกสังเขปัสสนานังปุญญาเขเตอนุตเร อากาสมิงดานังดาดาตังอากังปุญญังปวัตติ อากางายโยจวันโนจายาโสกิติสุขังบาลัง อากาสดาตเมธาวีอากาธรรมาสมาหิโต เดวะภูโตมนุสโสวาอากาปโตปโมดติติภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา สดาโสทีภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา สัมบาธัมมานุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา สัมบาสังฆานุภาเวนะสดาโสที ภาวันตุเต น่ที่หลวงพ่อรับทรัพพีเองนะคณะทาญาติโยมตามที่จริงทรัพพีต้องพวกองค์รองต่อไปเพราะนี่หลายเจ้าอาวาสนะ บางองค์ก็ซับพีโอ้ซับพี หลวงพ่อเลยสับพีเองเหมือนกันนะ เหมือนกับหลวงพ่อวัดตะโกวัดตะเคียนวัดต้นไทรใช่ไหม ไปรับนิมนต์อย่างนี้นะ หัวหน้าก็อายุวัฒโกธนวัฒโกสิริวัฒโก วัตโกจังไร ไอ้ยาองค์ต่อไปนี่เฮ้ยเอาแต่เปรียบวัดเจ้าของเลย องค์เองนะว่า อายุวัดตะเคียนธนะวัดตะเคียน องค์นั้นโอ้ยเอาแต่เปรียบเจ้าของ องค์เลยว่าอายุวัดต้นไทร ฐานะวัดต้นไทรสิริวัดต้นไทรเอาไปมาได้สามองค์เนี่ยไม่เข้ากันเลยว่างั้นเลย เพราะว่าเอารัดเอาเปรียบเข้าวัดเจ้าของเนี่ยผู้หนึ่งวัดตะโกผู้หนึ่งวัดตะเคียนผู้หนึ่งวัดต้นไทรวะนะ ไปมาหลุมมานำมานุ่มมานำมานุ่มมานำมาไปเนี่ยแล้วหลวงพ่อกลัวจะเป็นอย่างนั้นแหละหลวงพ่อจะไปซับพีเองเลยวันไป